โรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ตั้งอยู่ที่หมายเลข หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านธาตุ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปัจจุบันมีนายเรืองฤทธิ์บุญพรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น เก้า ท่าน โดยแบ่งออกเป็น ข้าราชการครู ครูอัตราจ้าง และนักการภารโรง ข้าราชการครูมีจำนวนทั้งสิ้น ห้า ท่าน ได้แก่ นางสาวอุไรวรรณ อุปสิทธิ์ นางสาวธัญนีแก่นจักร นางสาวอัญชลีพิมพ์สอน นางสาวเบญญารัตนาพิทักษ์ และนายคชาธร แป้นสกุล
คุณครูอัตราจ้างจำนวนสี่ท่านได้แก่ นางปทุมมาสุขวัฒน์ นางสาวอ่อนอนงแกคำภู นางยุพาอินทนู และนางสาวศิริรัตน์พรหมแก้ว นักการภารโรงคือ นายสุทัศน์ชาวเหนือ ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรม นำความรู้อยู่อย่างพอเพียง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม มีวินัย มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีความพร้อมอยู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดให้โทษ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจ ได้ประโยชน์ร่วมกัน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงามอย่างไทย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองและสีฟ้า ต้นไม้ประจำโรงเรียนและดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นพิกุลและดอกพิกุล โดยปัจจุบัน โรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยโรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร มีกลยุทธ์ในการพัฒนาการศึกษาอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น สี่ กลยุทธ์ดังนี้ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียน สอง พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม พัฒนาระบบบริหารงานและการจัดการศึกษา สี่ พัฒนาระบบสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนมีหลักในการบริหารงานคือ บ้านธาตุใต้โมเดล หรือ บี ที เอส จี โมเดล ที่ใช้เป็นหลักในการดำเนินงานในสถานศึกษา และใช้ในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน นโยบายด้านการศึกษาของโรงเรียนจะดำเนินงานพัฒนาผู้เรียนตามหลักพระราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่สิบ และดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง ของสังคมตามบริบทของโรงเรียน โดยทางโรงเรียนมีกิจกรรมและโครงการต่างๆที่สำคัญที่ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ด้วยกัน ห้า ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่งคือ มารยาทงามอย่างไทย วินัยดี แบบโรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร ฐานการเรียนรู้ที่สองคือ
ฐานการเรียนรู้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ฐานการเรียนรู้ที่สามคือ การเรียนรู้โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ฐานการเรียนรู้ที่สี่คือ เกษตรยุคใหม่บ้านธาตุใต้หัวใจพอเพียง และฐานการเรียนรู้ที่ห้าคือ โครงงานคุณธรรม เรียนรู้จากขยะสู่วิถีชีวิตที่พอเพียง และยังมีโครงการที่สำคัญอื่นๆอีกมากมาย เช่น โครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพ โครงการออมทรัพย์ประหยัดช่วยชาติ โครงการห้องเรียนคุณภาพ โครงการสหกรณ์ของโรงเรียน เป็นต้น โดยก้าวต่อไปของโรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคารก็คือ การสร้างสรรค์และพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของนักเรียน โดยร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของโรงเรียนต่อไป